กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ หลังจากห่างหายไป หลายมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าหลายมื้อหลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือน
ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อย บ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ ช่วงปีใหม่เนาะหยุดงานก็เลย กลับบ้านมาหาลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะเดินทางไป ทางใดก็ขอให้ไปฮอดปลอดภัยเด้อ ปีใหม่นี่ก็ หยุดหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ยหยุดงานประมาณ สี่ห้ามื้อเนาะก็เลยกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยอยู่กับ หลายมื้อเนาะจักสิไปไสก็เลยมาหาลูกสาว ช่วงปีใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะสิได้กลับไปอีกพี่น้องสิได้ลงไปอีกเนาะ วันนี้ก็พาลูกสาวออกมาให้มาหน้าพี่น้อยออกมาหาสอนกุ้งเนาะ สอนกุ้งสอนซิวบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ เจ้าสอนก็มีอยู่บ่
นี่กูก็ที่เรา
น้ำก็ยังหลายอยู่ โอ้มิวกี้ก็
นางลงน้ำก่อนนะโอ้
ป้า
เนี่ยค่ะ
แมบก่อนเลยพี่น้อย บ่หนาวบ่ น้ำก็ยังหลายเนาะปลาปลาใหญ่ก็ยังมีอยู่บ่
ค่อยได้มันดอกอยากกินกันเลย
เวลา เราเห็นอะไรเอาตึก
นี่หักน้อยหนึ่งแต่
ตึกแฮบ่เลยใส่มอง
น้องขาดแล้วหันเราใส่จะได้หรือเปล่า โอ้ยตึงแฮก็หอมบนน้องก็บ่ถึก
มาบ้านกันยัง ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้อง โอ้มาบ้านนั่งรถมากก็ลมเย็นว่อยๆพี่น้อง
มันผูกได้นาวแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปหาซ่อนกับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ
ใช่เอาลูก
โอ้มิวกี้กับว่าแต่บ่บ่ให้มาก็มานำพี่น้อง โอ้คักแล้วเพิ่นลิ้นน้ำเจ้าเพิ่นก็หนาวแล้วนี่ ลองซ่อนมันกับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ พี่น้องกุ้งครับ ถืออยู่พี่น้องเลย
กุ้งเก็บชนี่ลูก
มีตัวใหญ่ๆเนาะ
อีหล่าเอาปลานิดหน่อยนี่ไปปล่อย
เลือกเอาพี่น้องมาขี้เหงื่ออะไร
เออมันจะตัวใหญ่
มีขี้เก็บมากุ้งแม่ไข่หน่อยไหม
คำอันใส่กระป๋องค่ะ
อย่าไปปล่อยนะ
เอากุ้งไปปล่อยบ้าง
โอ้ติดไปเลย
คำใส่กระป๋อง
อ่า
จี้เขาจี้ใส่ค่ะ
เก็บใส่หน่อยไหม
นี่ตัวใหญ่เลยเบลมันเข้าค่ะอีเด้เก็บสนิลูกล่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง เห็นใส่นะคะไม่ได้ตัวใหญ่ จี้เขาจี้
ใช่เริ่มใส่
เออ
ขวดตัดขวดนั่นใส่
ขนาดน้องมันจะเห็นงานปีกายนี่มัน บริลายสำนวนยังถือ อันนี้ยังได้ลาย เห็ดหลายๆอันหอบน้อง หยิบแล้วน้ำเจ้า
เก็บมาไหมอย่าไปปล่อย เก็บใส่
นี่เอาแต่ตัวปลานี่ลูกไปตัวกุ้งใส่ทางอันนี้ตัวปลา อืม ตัวปลามันโบราณ
ได้ลายก้อยขากที่รอกเนี่ย
ปลาหรือกุ้ง
กุ้งกุ้งปลา
โอ้ยบัวลายกัน สำไรจำหนึ่งจะกระสอบสีกินเลยนะ กินผู้เดียวจ้ะ ข่อยกินเลยช่องเถื่อไม่อยากได้หรอก
ใส่เอานาซินได้ง่ายกว่ามันสิ
อืมมันบริมีขี้เหงื่อ แล้วมันค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆกับเขา ตัวน้อยมันตื้นลงคือเก่า น้องมันตื้นลงตื้นลง จักว่าสิบกว่าจักปีกายนี่ก็เกือบปลาตายไปตะกี้ต้มไปเลยหน้าปลาใหญ่แล้วขึ้นลานเรือนนิดหน่อย
เรื่องแก้ตาไหน
ปีนี้
ปีนี้เจ้าว่าบกแล้วนะเฮ้ยมันปล่อย
บ่บกเนาะ
ขับพ้นมาไว้กับบบกนะปีกายนี่ก็เกือบบ่รอดปีชื้นนี่น้ำยังเรือลายปีกายนี่เกือบบ่รอดเลยรอ เป็นขี้ตมเบิด นี่แต่ว่าฝนตกมาใส่ก่อน มันตื้นหูขี้ดินทรายคุณมาหอดกอดอกบัวเลย
เนี่ยมาเก็บซอยพ่อไหม
เอาเอาอยู่ที่เจ็บปลาอยู่ปลาให้ไปไหน
อืม
ปลาให้ไปไหน
ปลามันเบิดแล้ว
น้อง
ปลามันหมดหลายมันเบิดแล้ว
น้องบอกได้เว้ย
หาเอาเออเออนี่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 เอา
เก็บง่ายพี่น้องกุ้งตัวน้อย
อันนี้นี่ เออไปเอาน้ำใส่เบิดไปเอาน้ำใส่ โอ้บางโตก็เหงาเขาก็ไหน นี่ใส่ เก็บตีนใส่
ปลาปลาทองจมเอาน้ำหมูมัน แต่จะไป
เออโทสิแหละ ตัวใหญ่แล้วก้อยแบบหักแล้วก็
แม่
หืม
ปลาปลาปลานี่
บาทสุดท้ายอยู่น้องเลย รอบนี้ถืออยู่รอบนี้ สอนได้สามบาท เนาะ นี่ตัวใหญ่กุ้งกะ ถ้าใส่แบบว่าดักเอาในแห้งสีถือ อยู่กี้มาเด้อมาเด้อ ไปจับปลาเลยเด้อ นั่นนะแม่มาเก็บกุ้งใส่พ่อวะนะแม่
ตัวใหญ่นะ
เอาไหม
ก็แค่ปลาขอน้อยทีนี้
พ่อบ่ให้มือนำได้จ้ะ
นี่
ถ้าเป็นแย่งแย่งฝ่ายแย่งอันนั้นที่ซ่อนง่ายซ่อนถือดีอยู่ อันนี้มันเป็นแย่ง นั่น เนี่ยอันนี้มันนักพี่น้องเวลาสอนก็
เหยื่อน้อยๆมันก็บ่ออกเลย ตกตมนะ ไปแย่งอันจะซื้อ จะเอามาแต่อันนั้นเด้มันจะเห็นงานเก่านี่นะมันจะซื้อจะบริใส่ เออ
อืม ขี้เหงื่อลายเก็บยาก ไปจูบกันแล้วลายเนาะมีลายยังวะ อ่อนเขา
อืมเอาก็พอกระเทิน
เมื่อกินอยู่บ้านนี้
เนี่ย
กุ๊กเลยครับ สอนอย่างนี้น้องงากิน
เปียก
อืมลงลิ้นน้ำบ่หนาวบ่ ฮะ สบายดีป้าลุงด้วยตู้จ้าด้วย
สวัสดีจ้าลุง
ตู้จ้า
ยืนสบายดีงามๆหันหน้าไปพุ่น
ลู จ้า ลูลูจ้า
นี่พี่น้องกุ้งเขากะ สอนได้สามบาทพี่น้องถืออยู่แต่มัน สอนยากเนาะเป็นผ้าแยงอันนั้นแหล้ว ขี้เหงื่อลาย เป็นผ้าแยงไผ่ที่สอนได้ ได้ลายอยู่เนาะสอนได้ง่ายอยู่ พอ ที่ก้อยพี่น้องไงพอ ก้อยอยู่บาทหนึ่งเนาะ พอเท่าเพิ่นใส่แต่ว่าใส่ขวดดักเอา
เออ
เออเพิ่นสิได้หลายขวดพี่น้องสิได้หลายสิ เลือกง่ายหน่อยเนาะอันนั้นมันสิถึกแต่กุ้ง อันนี้เขาสอนบ่จักขี้เหงื่อจักหยังเนาะยังสิไปเลือกเอาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย สอนกุ้งแล้วสิพากันกลับเลยพี่น้องเอ้ยยังสิเมื่อ ทำความสะอาดบ้านอยู่เนาะ เมื่อทำสะอาดเฮือนไปปัดกวาดถูเฮือนกับพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ทำความสะอาดเฮือนก่อนเนาะ มานะมาพากันมาหาสอนกุ้งสอนซิวพี่น้อง ปลาซิวบ่ค่อยมีเนาะปีนี้ ถ้าผู้ใดพี่น้องถ้าว่าน้ำขอนน้ำบก ผู้ใดจังสิถือปลาซิว กุ้งก็มีหลายอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่เนาะ ก่อนสิเมื่อพี่น้องเลยก็เลย แหวกเก็บหมักกะทันเนาะ หมักกะทันอยู่ในกกอยู่ในหน้าแหละพี่น้องเลย เนาะต้นหมักทันก็ นี่เป็นต้นหมักทันหวานปีนี้บ่ค่อยดกปานใดพี่น้องเพราะว่า นอนเจาะนอนหยังเนาะ หมากแมงหมากหยังน่ะกิน อ่าบ่ค่อยได้ไหนเนาะหมากมากก็เสียหายหลายพี่น้อง เลือกกินเอา ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วงหน้าแล้งแล้วพี่น้อง ใบตองใบตองก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะใบไม้ก็เริ่มหล่นแล้ว ถ้าสะพอร์ตเพิ่นเอามักทันแล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อทำความสะอาดบ้านก่อนเนาะ โอ้มิวกี้ก็ขึ้นไปย่างเถียงน่ะลงมาไว้ ไปเด้อเมื่อเด้อ เป็นเทียงเก่าพี่น้องเอาไว้เมี่ยนเครื่องเมี่ยนของไว้ นั่นเนาะกระสอบห้ำ ไว้เกลือเป็ดเกลือไก่ ไปเด้อเมื่อเด้อ ออกมาหน้าส่วนกุ้งแล้วก็สิเมื่อเลยพี่น้อย ออกมาหาแนวกินเที่ยงเนาะ ส่วนกุ้งเมื่อก้อยพี่น้อยพอได้อยู่ก้อยบาทหนึ่ง อ่ะโอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้ก็ได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่จอน้ำน้ำเนาะกับ และเป็นกำลังใจให้บ่จอน้ำเนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเลยพี่น้อยนานๆจะได้ลงคลิปทีเนาะ มีโอกาสมาบ้านพี่น้อยเดี๋ยวสิหา คลิปลงเนาะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี